นะครับเราจะ กระทำพิธี ฝากอัฐิและอังคารของคุณพ่อสวัสดิ์โพชกะนะครับ ด้านหน้าเราด้าน ขวามือมองเป็นวัดอโศการามเป็นยอดวิหารนะครับ ส่วน ท้ายเรือเป็นเรือหลวงแม่กลอง บริเวณป้อม พระจุลจอมเกล้านะครับตรงนี้ปากอ่าวนะครับ วันนี้เราจะมาฝากอัฐิและอังคารของคุณพ่อสวัสดิ์โพชกะเพื่อฝากไว้ กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีทันดรนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวนะครับเรา จุด กระทงเพื่อขอขมา พระแม่คงคาก่อนที่เราจะลอยอัฐิและอังคารของคุณพ่อสวัสดิ์ โพชกะนะครับ
เดินเปล่าวะเนี่ย มันเดินไหมเนี่ย
ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่เดินอยู่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ อิมิสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรคันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา แม่ย่านางเรือ เจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพ่อสวัสดิ์โพชกะ ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณพ่อสวัสดิ์โพชกะ ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาคี ท้าวศรีพันดอน แม่ยานางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณพ่อสวัสดิ์โพชกะ ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อสวัสดิ์โพชกะ ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณพ่อสวัสดิ์โพชกะ ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเถิดสาธุเดี๋ยวเราจะลอยฝั่งซ้ายมือนะครับดังนี้นะครับขอเชิญตัวแทนเจ้าภาพหนึ่งท่านนะครับ
เอายัง ใจ กดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่งนั่ง นั่ง หน้าไปทางแม่น้ำ นั่งคุกเข่าเลย ลอยกระทงครับจำกัน ครับ ค่อยๆปล่อยลงครับ จากนั้นโยนดอกกุหลาบที่มือตามครับ ทางเสมาครับดอกไม้โปรยตั้งอยู่ พอแล้ว จากนั้นดอกไม้ครับ
กดออกตรงไหน โอเค กดตรงไหน
เอาดอกไม้ครับ
กดออกตรงไหน
กดหยุด